ทัวร์ลงเยอะอยู่ครับช่วงแรกรถทัวร์ชงลงเยอะมาก
ทัวร์ลงช่างแต่งผมน้องอุ๋งอิ๋งหนักมาก <laughs> ทัวร์อะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่แน่ๆไม่ข้ามโฆษณา 5% ให้หลาน้อยไม่ข้ามโฆษณา 5% ให้หลาน้อยฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีผ่านมาทางนี้มาพูดคุยกับลุงนะครับ ก็ ช่างทำผมแอนจี้เปิดใจนะตอนมาอยู่ เดือนอาทิตย์แรกโอ้โหทัวร์ลงแบบเฟซกระจุยกระจายทัวร์ลงหนักมากว่าแต่งตัวไม่ดีแต่งไม่สวยไม่มีฝีมือไม่มีประสบการณ์โน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นจน น้ำตาเลี่ยน้ำตาลาดนะครับแต่อาศัยความหนักแน่นก็คือความใกล้ชิดกับ แม่หน่อย แล้วก็ แม่หน่อยให้กำลังใจก็เลย ผ่านจุดนั้นมาได้ช่างแอนจี้นี่ที่ดูเนี่ยใหม่ๆก็อย่างที่เราเห็นนะครับ FC ทุกคนก็ทัวร์ลงก็ถูกแล้วละเพราะว่าเราไปเปรียบเทียบกับช่างทำผมคนเก่าของน้องซึ่ง ช่างทำผมคนเก่าเนี่ย ทำไว้ดีดีเลยแหละดีเลยแหละนะก็ต้องชมว่าช่างทำผมคนเก่าได้ดีแต่เหตุปัจจัยบุญบารมีไม่ถึงกันนมหมดอายุแบบพ่อโจว่า <laughs> เมื่อนมมันหมดอายุก็ต้องถูกผ่านไปนะบุญไม่มีต่อกันครับแต่ช่างทำผมก็ฝีมือถามว่าก็เป็นฝีมือที่ดีแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกันเนี่ยช่างแอนจี้เนี่ยต้องพัฒนาอีกพอสมควรนะครับพอสมควรเยอะไหมก็ พัฒนาได้ดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วระดับหนึ่งแต่ถ้าได้ดีกว่านี้ก็จะสุดยอดนะครับ จะสุดยอดอันนี้พูดจากใจไม่ได้ว่าโน่นนี่นั่นนะพูดจากความรู้สึกที่มองเข้าไปเห็นเพราะเห็นน้องสวยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ที่ช่างแอนจี้มาเปิดใจก็คือ รู้จักกัน น้องไปแต่งตัว ไปแต่งหน้าตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยก็สมัยนั้นแต่งยังไงก็ได้แต่ตอนเนี้ยแบบนั้นไม่ได้แล้วเพราะเป็น น้องเป็นซุปตาระดับประเทศ มันจะต้องแต่งให้ดูแบบแตกต่างแล้วก็ไม่จำเจแล้วก็แต่งให้เร็วไม่ใช่แต่งหน้าสวยดีมากเลยแต่งชาติหนึ่ง 3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่า มันเกินไปอะแต่งเอากล้ามเลยบอสโจว่า <laughs> นี่ไม่ได้ว่าช่างนะแต่พูดจากความรู้สึกที่มองเข้าไปนะไหนๆพูดเรื่องช่างแล้วแต่โอ้โหก็พูดถึงความอดทนความจริงใจอะไรเงี้ยช่างสุดยอดสุดยอดนะครับแล้วก็ความเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็สามารถพัฒนาได้อยู่แล้วการเรียนรู้การพัฒนาฝีมือนะเห็นว่าตอนที่มาออก คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตที่กรุงเทพก็ไปเรียน ทำตามา2 วันนะหายไปแล้วก็ช่างที่อยู่ในกรุงเทพที่เป็นระดับประเทศอะมาแต่งให้น้องอยู่ 2-3 ครั้งโอ้ช่างระดับประเทศแต่งเป็นไงหน้าเปี้ยเลย หน้าตาเปลี่ยนคือลุคบุคลิกมันได้อะมันเข้ากับเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แต่นี่ยังไม่เห็นฝีมือช่างแอนจี้ตอนขึ้นวงใหญ่นะ ว่าจะแต่งแบบไหนแต่ก็คิดว่าช่างสามารถทำได้อยู่แล้ว มันเรียนรู้กันได้ไงแต่จะเรียนรู้ช้าหรือเร็วอีกเรื่องนึงแต่เป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวอย่ามาดราม่าแต่พูดถึงดราม่าของช่างแอนจี้เนี่ยดราม่าเมื่อตอนมาอยู่ใหม่ๆ <laughs> ทัวร์ลงมาอยู่ใหม่ๆนี่ช่างเปิดใจเองนะ ทัวร์ลงตอนมาอยู่ใหม่ๆทัวร์ลงเยอะมาก เพราะว่า แต่งมาเหวอมาดูแล้วเหวอ ดูแล้วมันยังไม่เข้ามันยังไม่ น้องอิงยังดูไม่ดีว่างั้นเถอะยังไม่ถูกใจ FC แต่ถูกใจช่างถูกใจแม่หน่อยอยู่ <laughs> แต่ยังไม่ถูกใจ FC แต่ตอนนี้เริ่มถูกใจ FC แล้วแต่ยังไม่ถูกใจอย่างนานมากนะนางเนาะพัฒนาให้มันเร็วกว่านี้อีกหน่อยเนาะสงสารคนน้องอิงนั่งแต่งแล้วโอ้โหดูโทรศัพท์แล้วดูโทรศัพท์อีกอะนั่ง <laughs> พูดจากความรักนะช่างแอนจี้ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ลุงพูดจากความรักอยากจะให้พัฒนาฝีมือให้เร็วขึ้นสวยใช่แต่มันต้องใช้เวลาน้อยเพราะว่าบางครั้งอะน้องมีเวลาน้อยมากน้องขึ้นงาน2งาน3งานอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีเวลาสัก ทั้งวันอะไรอีกเรื่องหนึ่งจะเอาแบบ10 ชั่วโมงก็ได้ถ้าน้องนั่งไหวอะ <laughs> พูดความรู้สึกที่มีต่อช่างความรู้สึกที่เห็นแล้วก็ช่างมาให้สัมภาษณ์กับ ช่องอะไรนะ ศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะ ก็เลยเอาเรื่องช่างมาพูดสักนิดนึงพอลุงก็ คาใจอยู่เรื่อง แต่งน้องนานไปมีความรู้สึกอย่างนั้นพอลุงก็ตามดูอยู่นะลุงก็ FC ตัวยงเลยนะโคตรยงเลยอะข่าวความเคลื่อนไหวไปไหนดูตลอดนะครับ เนี่ยอันนี้เรื่องดราม่าของช่างแอนจี้ก็โอ้โห บอกว่าตอนมาอยู่ใหม่ๆก็อย่างที่เล่าแหละโดนไปหลายหลายยกแต่ตอนนี้เบาแล้วแต่ก็ยังมีมั่งปะปลาย ไม่เยอะนะช่างแอนจี้เนี่ยรายได้จากแม่หน่อยแม่หน่อยเป็นคนจ้างโดยตรงนะครับช่างแอนจี้ แล้วก็อาจจะมีทิป หรือรายได้จากการรับหน้าเวทีครูหมอนอิงมาแบ่งให้หรือเปล่า ไม่รู้แต่ช่างคนเก่าครูหมอนอิงมาแบ่งให้ นะมาแบ่งให้ ช่างแต่งหน้าแต่งผมอะไรเงี้ยแล้วก็ คิดว่าน้องอิงหรือแม่หน่อยก็แบ่งให้อยู่แล้วคนสองคนนี่เป็นคนมีน้ำใจนะมีน้ำใจไม่เคยเห็นแก่ตัวเลยทำ สุดยอดคนเคยจนมานะเข้าใจคนจนด้วยกัน แม่หน่อยก็เข้าใจความรู้สึกของคนจนนะมี20 บาท30 บาทสู้กันไปโอ้ตอนแม่หน่อยพ่อเอกเล่านะมาทำงานกรุงเทพเหลือตัง เติมน้ำมันแทบไม่ถึงบ้านเหลือกินข้าวแค่100 บาทจอดลำตะคองโอ้โหดูดิ คนนะถ้ามาจนมาแล้วมันเข้าใจความรู้สึกถึงความจนว่าความจน มันขนาดไหนนะก็ไม่อยากมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนก็ได้ช่วยเหลือได้แบ่งปัน นะแม่หน่อยก็ ตอนนี้ก็ช่วยเหลือแบ่งปันเยอะแยะมากมายนำลูกสาวดีๆยึดโยงลูกสาวดีไม่เคยออกนอกลู่นอกทางเลยแล้วก็โชคดีที่น้องอิงของเราเนี่ย ตั้งแต่เล็กแต่ไหนแต่ไรไม่เคยเที่ยวไม่เคยเตร่ไม่เคย ออกนอกลู่เหมือนคนมีบุญ บารมีที่ มีอะไรคอยเตือนคอยบอกอะไรเงี้ยไม่เคยออกนอกลู่นอกทางเลยเด็ก ตั้งแต่เล็กนะขนาด เด็กสู้ชีวิตนะ ปกตินี่สู้โอ้โห มากมากน้อยบ้างสู้แหลกเลยนะทำให้ ชีวิตน้องยืนได้ถึงทุกวันนี้แล้วน้องโอ้โหจิตใจดีงามมาก ชอบบุคลิกลักษณะที่น้องมีอยู่ 2-3 อย่างอย่างแรกก็คือ ไหว้ทุกคนให้ตังค์ไม่ให้ตังค์ขอถ่ายรูปด้วยหรือเปล่า ไหว้ทุกคนไหว้ด้วยหัวใจจริงๆไหว้ด้วยความนอบน้อมด้วยสายตาไม่ใช่ไหว้แบบทิ่มไปทิ่มมา อันนี้คือประทับใจ ยังนะครับเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน2ก็คือความไม่ถือตัว ใครก็ได้ที่เข้าใกล้จับไม้จับมือมาถ่ายรูปด้วยอะไรนี่ ไม่ถือเนื้อถือตัวนี่แหละเป็นอะไรที่ทำให้ FC ประทับใจอย่างที่3ก็คือเป็นคนสุภาพ ไม่เคยพูดคำหยาบไม่เคยพูด อะไรที่มันสอดเสียดโน่นนี่นั่นเลยพูดแบบจริงใจซื่อๆไม่ปรุงไม่แต่งอะไรทั้งนั้น จะทำให้เห็นว่าเนี่ยแหละความดีของน้องทำให้ FC รัก นะแต่ก็ฝากถึงช่าง LG หน่อย <laughs> อย่าแต่งนานนักนะแต่งให้สวยขึ้นอ่ะดีแล้วแต่ขอให้เร็วขึ้นดี ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเร็วขึ้นต่อไป งานมันจะเยอะขึ้นนะแล้วก็ช่างเป็นโชคดีของช่างแองจี้แล้วที่ได้มาเจอน้องอิงมาแต่งหน้าให้คนมีบุญอย่างนี้โชคดีมากเลยนะครับช่าง หลายๆคนอยากเข้าใกล้แต่ยังไม่มีโอกาสแต่ช่างมีโอกาสแล้วก็ รักษาโอกาสนั้นไว้ให้ดีที่สุด FC ก็ จะคอยให้กำลังใจเนาะใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> โอเคก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ พูดแล้วมันมีความสุขก็พูดไปสุดท้ายก็ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกกระบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรีผ่านมาแวะเวียนตรงนี้มาพูดคุยกับลุงได้บอกเป็น FC น้องอิงลด 5% FC น้องอิงลด 5% แค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>